Honda City สีเทาแลมโบคันนี้เป็นโฉมใหม่ที่ว้าวมาก รถคันนี้เป็นขนาด compact กระทัดรัด แต่ว่าเสน่ห์เขาเยอะมาก และที่สำคัญรถคันนี้ต้องขอบพระคุณลูกค้าที่วางใจนะครับ ไมล์เพียง 20 กิโลเมตร ออกมาจากโชว์รูมและขับมาหาเรา แน่นอนล่ะครับ รถที่ท่านรัก รถที่มีเสน่ห์แบบนี้สีเทาแลมโบหายากแบบนี้ ท่านต้องรีบ protect สีให้ดี จากนี้ไปอีก 7 ปีกว่าที่สถานะรถป้ายแดงคันนี้จะเป็นสถานะรถเก่า ก็จะอยู่คู่กับกราฟีนแบบนี้ไปตลอด นี่คือวัตถุประสงค์เราที่เรามุ่งเน้นมาตลอดว่าเราทำงานด้วยความละเอียด พยายามรุมทำทั้งวัน 8-9 ชั่วโมงให้เสร็จภายในวันเดียว เพราะเราเข้าใจนักธุรกิจทุกท่าน ท่านซื้อมาวันแรก ท่านก็อยากเอาไปนอนบ้านแล้วถูกไหมครับ ไม่มีใครซื้อรถป้ายแดงแล้วแบบจะมารอไหว 2-3 วัน ไม่ได้เห็นรถที่หน้าบ้านท่าน Asia car spa เราจึงหาน้ำยาที่นอกจากมันจะมีคุณภาพสูงสุดแล้ว มันจะช่วยลดระยะเวลาการทำงาน ด้วยการขัดน้ำยาแบรนด์เนม 3 step ท่านจะได้รถที่มีคุณภาพมากขึ้นในระยะเวลาที่น้อยลง รวมทั้งสุดท้ายแล้วก็ต้องลงด้วยกราฟีน ซึ่งเป็นสาร top ระดับโลกที่มาดูแลรถทุกท่าน สีเทาแลมโบแบบนี้จากสี matte ที่ออกโรงงานมาค่อนข้างจะเป็นติดไปทางด้านๆนิดหนึ่ง แต่เอาจริงๆแล้วคุณภาพของเนื้อสีเขาถ้าขัดให้ดีเก็บรอยฮาโลแกรมให้ดีเขาขึ้นเงามากๆ นี่เป็นการขัดน้ำยาเพียงขัดน้ำยา step ที่ 3 หลังจากลงกราฟีนแล้วเดี๋ยวผมจะให้ insert ให้ดูผลงานที่ complete ผ่านการอบอินฟราเรดมันก็จะได้ความฉ่ำวาวขึ้นมาอีกเท่าตัวหนึ่ง เพราะว่าการที่สารกราฟีนมันโดนความร้อนนะครับ ก็เหมือนผลึกรังผึ้งคล้ายๆเทียนไขถ้าท่านนึกไม่ออกนะ เวลาท่านเจอความร้อนเทียนไขก็จะหลอมละลายกันอีกครั้งหนึ่งเกิดเป็นน้ำมันเงาๆขึ้นมา นี่คือสารที่เราไม่ได้มาอวดอ้าง แต่เราศึกษาและลงมือทำจริงๆจังๆ การเตรียมผิวสำคัญมากครับ ต่อให้ท่านหาน้ำยาดีที่สุดในโลกอะไรก็ตาม ถ้าท่านเตรียมผิวไม่ดีไม่มีความหมายครับ น้ำยาแทบจะเป็นโมฆะเพราะมันไม่สามารถไปดูดซึมหรือว่ายึดเกาะโมเลกุลของแลกเกอร์โรงงานได้เป็นอย่างดี การที่เขาจะทนทานได้นั้นโมเลกุลเขาต้องผสานกันให้ได้ ขัดไปจนถึงเนื้อระดับแลกเกอร์โรงงานอย่างเหมาะสมระดับหนึ่งแล้วถึงจะลงเคลือบ เป็นหลักการง่ายๆครับไม่มีอะไรซับซ้อน แต่มันต้องอาศัยความชำนาญ ท่านเข้าใจคำว่าสีแตกไหม สีแตกมันหมายความว่าเราขัดด้วยเครื่องขัดโรตารี่ตัวนี้ เราขัดจี้ไปสักพักหนึ่งไม่ถึงนาทีเนี่ยสีของท่านจะแตกได้เลยนะครับ มันร้อน นี่คือหายนะของงานสีรถป้ายแดง ถ้าใครชะล่าใจไปขัดจนแตกรถป้ายแดงต้องไปทำสีใหม่ ท่านรู้สึกยังไงครับ อันตรายมากๆนะครับ ผมไม่อยากจะนึกเลยนะครับ ความรู้สึกที่ออกโชว์รูมใหม่ๆต้องไปทำสีมันไม่ได้อยู่แล้ว ดังนั้นสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เราตั้งใจที่จะมอบให้ท่าน ทุกคนต้องผ่านการอบรมคัดกรองมาเป็นอย่างดีนะทุกท่านนะรวมกระทั่ง consult หรือว่าผู้จัดการผมทุกท่าน รวมกระทั่งตัวผมเองเนี่ยก็ต้องมาช่วยดู ท่านมาอาจจะไม่เจอผม แต่ว่าผมมาช่วยดูให้เป็นระยะระยะนะ เพราะงานพวกนี้ซีเรียสครับ รอยฮาโลแกรมที่เคยมีในช่วงเช้า มันก็จะเลือนหายไปทั้งหมด จนท้ายสุดไปจบด้วยกราฟีน ฝากโปรโมชั่นเดือนตุลาคม ซึ่งเดือนนี้จะเป็นเดือนสุดท้ายแล้วที่ผมจะเปิดโปรให้ 10% ได้แค่นี้ทุกท่าน เพราะว่าผมแอบกระซิบก็ได้เราแบกภาระต้นทุนมาหลายเดือนแล้ว จัดโปรเริ่มตั้งแต่ 25% 20% มา จนถึงเดือนสุดท้ายเหลือ 10% ขอให้ท่านรีบจองสิทธิ์ เดือนหน้าจะไม่มีโปรแล้วทุกท่านต้องขออภัยด้วยนะครับ สารพวกนี้มันนำเข้ามาจากต่างประเทศ ยังไม่พอเราต้องใช้คนเนี่ยจำนวนหลายคนหลายชีวิตต่อวันให้งานมันจบในระยะเวลารวดเร็ว เป็นต้นทุนสูงมาก ฝากถึงทุกท่านที่รักรถท่านสามารถจองคิว booking เข้ามา มัดจำ 3,000 บาท จองคิวเก็บสิทธิ์ไว้ได้ 6 เดือน แล้วมาเจอกันที่ Asia car spa กับรถที่เรารัก แล้วก็งานที่ผมรักเช่นกันที่จะถ่ายทอดไปถึงท่านโดยประสบการณ์และความรู้นะครับ แล้วมาเจอกันที่นี่นะครับ